นิทานพื้นบ้าน เรื่องท้าวเห็นอ้ม มีสองพี่น้องกำพร้าพ่อแม่ ทั้งสองคนก็ช่วยกันทำมาหาเลี้ยงชีพ ดูแลกันและกัน สองพี่น้องมีควายโตดเขางามอยู่ตัวหนึ่ง ทั้งสองคนก็ได้อาศัยควายตัวนี้ทำไร่ไถนา ดังนั้นทั้งสองจึงรักจึงหวงควายตัวนี้มาก อยู่มาวันหนึ่งพญาแถนกับคนรับใช้ลงมาจากเมืองฟ้ามาเที่ยวเล่นเมืองมนุษย์ พบเห็นควายตัวนี้เห็นว่าสวยงามมาก จึงนึกอยากได้ ก็เลยถือดีว่าตัวเองเป็นเจ้าปกครองหมู่มนุษย์ ให้คนใช้ที่ติดตามมาไปจับเอาควายโตดตัวนั้นขึ้นไปไว้บนเมืองฟ้า สองพี่น้องไม่เห็นควายโตดก็พากันออกติดตามหา แต่ว่าหาเท่าใดก็ไม่พบ จึงไปถามหมอดูหรือโหรชาวบ้านให้ตรวจดูให้ หมอโหรก็บอกว่าควายตัวนั้นถูกเทวดามาลักเอาไปไว้บนเมืองฟ้า สองพี่น้องไม่รู้จะทำอย่างไรต่อไป ก็เลยเดินทางกลับบ้าน ในคืนนั้นทั้งสองก็ฝันว่าผีปู่ตามาบอกว่าควายที่เทวดาขโมยไปนั้น ถ้าอยากได้คืนก็ให้เดินทางไปทางนี้ ทางนี้ เป็นเวลาสี่วันก็จะถึง เมื่อทั้งสองพี่น้องตื่นจากฝัน ต่างก็เล่าความฝันให้กันฟัง และประหลาดใจว่าฝันตรงกันได้อย่างไร ทั้งสองเห็นว่าการที่ฝันตรงกันได้ น่าจะเป็นเพราะผีปู่ตามาบอกจริงๆ จึงตัดสินใจเดินทางออกติดตามควายโตดตามทางที่ผีปู่ตาบอก ทั้งสองเดินทางเข้าไปในป่าลึกจนมาถึงเครือเขากาบ ซึ่งผีปู่ตาบอกว่าเป็นทางที่จะปีนขึ้นไปสู่เมืองฟ้า สองพี่น้องจึงชวนกันปีนขึ้นไป จนในที่สุดก็ขึ้นไปถึงเมืองฟ้าจริงๆ น้ำเมืองฟ้าอันมีพญาแถนเป็นผู้ปกครองอยู่นั้น อาณาเขตกว้างใหญ่ไพศาล สองพี่น้องเมื่อถึงเมืองฟ้าแล้วก็เดินทางตามหาควายโตต่อ ระหว่างทางเมื่อเห็นอ้อยก็หักกิน ยายเจ้าของสวนอ้อยเห็นเข้าก็เรียกมาถามว่าเป็นใครมาจากไหนถึงได้มาขโมยอ้อยกิน สองพี่น้องก็เล่าเรื่องของพญาแถนที่ขโมยควายตนให้ยายฟัง ยายเจ้าของสวนอ้อยได้ฟังเรื่องราวแล้วก็เกิดเมตตาในสองพี่น้อง เห็นว่าพญาแถนทำสิ่งที่ไม่ควร เมื่อทั้งสองถามว่าของวิเศษของพญาแถนมีอะไรบ้าง ยายก็บอกว่ามีมากมาย แต่ที่ดีที่สุดก็คือดาบ ดาบพญาแถนเป็นดาบวิเศษ เมื่อทั้งสองทราบเรื่องเช่นนั้นแล้ว ก็ขอบคุณและลายายเจ้าของสวนอ้อย มุ่งตรงไปยังเมืองพญาแถน ทหารเห็นทั้งสองเป็นคนแปลกหน้าก็ถามว่าเป็นใครมาจากไหน ทั้งสองก็บอกว่าเป็นคนมาจากเมืองมนุษย์ข้างล่างเดินทางมาตามหาควายจะขอเข้าเฝ้าพญาแถนทหารก็ไปแจ้งพญาแถนให้ทราบพญาแถนรู้อยู่แก่ใจเกิดความละอายใจที่เอาของมนุษย์มาโดยมิได้มีของแลกเปลี่ยนจึงให้ทหารนำเอาแก้วแหวนเงินทองข้าวของไปให้พี่น้องทั้งสองพร้อมทั้งบอกว่าเป็นค่าควายที่หายไปทั้งสองไม่ยอมรับพญาแถนจึงถามว่าเมื่อไม่ชอบใจไม่พอใจสิ่งของเหล่านี้ก็ให้เลือกเอาใหม่พวกท่านต้องการสิ่งของอันใดว่ามาทั้งสองจึงขอดูดาบพญาแถนพญาแถนก็มอบดาบให้ตามที่ขอทั้งสองพี่น้องได้ดาบพญาแถนแล้วจึงลาพญาแถนเดินทางกลับมาหายายเจ้าของสวนอ้อยถามถึงคุณประโยชน์พร้อมทั้งวิธีใช้ดาบวิเศษเล่มนี้ยายก็บอกว่าดาบเล่มนี้วิเศษหลายถ้ามีข้าศึกศัตรูมาเราชักดาบนี้ออกจากฝักก็จะมีทหารปรากฏขึ้นมามากมายทหารพวกนี้อยู่ยงคงกระพันใครฆ่าก็ไม่ตายเมื่อทั้งสองทราบความวิเศษของดาบแล้วก็ลากลับเดินทางมายังเมืองมนุษย์ผู้น้องเป็นคนถือดาบวิเศษแต่ในขณะที่กำลังปีนเครือเขากาบลงมานั้นได้เกิดมีลมหัวกุดลูกใหญ่พัดมาและได้พัดหอบเอาทั้งสองพี่น้องลอยไปตามลมไปคนละทิศละทางคนพี่ถูกพัดไปตกยังเขตเมืองมนุษย์ส่วนคนน้องถูกพัดไปตกลงในกลางป่าสิ้นชีวิตแล้วไปเกิดในท้องของเห็นอ้มหรือชะมดพอครบกำหนดก็เกิดออกมาเป็นเห็นอ้มตัวผู้ซึ่งก็คือท้าวเห็นอ้มพออายุได้หนึ่งขวบก็ระลึกชาติได้หนึ่งชาติคิดถึงดาบและพี่ชายไม่รู้ว่าดาบไปตกอยู่ที่ไหนพี่ชายเป็นตายร้ายดีอย่างไรท้าวเห็นอ้มจึงลาแม่ออกเดินทางไปตามหาดาบและพี่ชายท้าวเห็นอ้มเดินทางร่อนเร่พเนจรไปเรื่อยๆในที่สุดก็พบดาบวิเศษพญาแถนสมความตั้งใจไปหาพระให้เอาของไปถวายไปหานายให้เอาของไปฝากกล่าวถึงท้าวสาลีแห่งเมืองสาลีมีธิดาโฉมงามอยู่เจ็ดนางคนสุดท้องมีชื่อว่านางสีดาความงามของนางทั้งเจ็ดขจรกระจายไปไกลจนทำให้เจ้าเมืองต่างๆเจ็ดหัวเมืองยกทัพมาหมายจะแย่งเอานางทั้งเจ็ดไปเป็นคู่ครองท้าวสาลีก็เรียกประชุมเสนาอำมาตย์ทั้งหลายปรึกษากันว่าจะต่อสู้หรือจะยอมแพ้แล้วยกลูกสาวให้เจ้าเมืองเหล่านั้นไปหรือว่าจะทำอย่างไรดีมีอำมาตย์ผู้หนึ่งทูลเสนอว่าควรจะต่อสู้ธิดาทั้งเจ็ดเป็นคนเมืองสาลีก็ควรจะเป็นคู่ครองของคนเมืองสาลีดังนั้นให้จัดการป้องกันรักษาบ้านเมืองไว้ดีกว่า ผู้ใดอาสาออกรบ รบชนะก็จะได้เป็นพระสวามีของธิดาทั้งเจ็ดท้าวสาลีเห็นว่าเป็นอุบายที่ดีก็ตกลงรับคำหลังจากเสร็จประชุมแล้วท้าวสาลีก็เรียกธิดาทั้งเจ็ดมาเล่าเรื่องราวให้ฟังแล้วก็ถามความเห็นของธิดาทั้งหลายธิดาทั้งหกต่างตกลงยินยอมทำตามข้อเสนอนั้นแต่นางสีดาธิดาคนสุดท้องคัดค้านว่าเรื่องอะไรจะต้องไปเป็นภรรยาของเหล่าเสนาบดีหรืออำมาตย์ทั้งหลายซึ่งไม่คู่ควรกันเลยมีอย่างที่ไหนจะยกธิดาของเจ้าเหนือหัวให้แก่เสนาอำมาตย์ท้าวสาลีได้ฟังเช่นนั้นก็โกรธกริ้วอย่างมากหาว่านางสีดาไม่รักบ้านรักเมืองหากไม่รักบ้านเมืองก็อย่าอยู่เมืองนี้เลยจึงสั่งให้นำนางสีดาลงเรือลอยตามแม่น้ำไปพร้อมด้วยคนครัวกับนางกำนันเรือของนางสีดาลอยเอื่อยออกจากพระนครไป ลอยตามน้ำไปเรื่อยๆจนกระทั่งถึงชายหาดแห่งหนึ่งจึงชวนกันขึ้นบนบกพวกสาวใช้ได้เดินเที่ยวเล่นอยู่บริเวณนั้นและบังเอิญได้ไปพบเห็นอ้มตัวหนึ่งท้าวเห็นอ้มเห็นหญิงสาวเข้ามาในป่าคิดว่าอาจจะเป็นคนหลงทางจึงเอ่ยถามว่าพวกท่านเป็นใครเหตุใดจึงเดินทางมาถึงที่นี่นางสาวใช้ได้ยินเห็นอ้มพูดได้ก็ประหลาดใจและได้เล่าเรื่องราวให้ท้าวเห็นอ้มฟังท้าวเห็นอ้มจึงขอพบนางสีดาเมื่อได้พบนางสีดาซึ่งมีรูปโฉมงดงามก็หลงรักจึงบอกว่าตนจะอาสาสู้ศึกและขอเป็นคู่ครองของนางสีดานางสีดาคิดว่าเห็นอ้มแม้จะมีรูปร่างเป็นสัตว์แต่พูดภาษาคนได้น่าจะเป็นผู้วิเศษจึงยอมรับข้อเสนอของท้าวเห็นอ้มจากนั้นจึงพาท้าวเห็นอ้มลงเรือเดินทางกลับเมืองสาลีเมื่อถึงเมืองสาลีแล้วนางสีดาก็ให้คนไปแจ้งให้พระมารดาทรงทราบมารดาจึงเข้าไปทูลต่อท้าวสาลีขอให้ยกโทษให้นางสีดาท้าวสาลีก็ยอมยกโทษให้แล้วถามว่านางสีดากลับมานี้พาใครมาด้วยหรือเปล่าสาวใช้ก็ทูลว่าได้นำเห็นอ้มตัวหนึ่งมาด้วยเห็นอ้มตัวนี้เป็นสามีของนางสีดาท้าวสาลีพอได้ฟังเช่นนั้นก็กลับโมโหขึ้นมาอีกก่อนหน้านี้นางสีดาเคยบอกว่าเสนาอำมาตย์ไม่คู่ควรกับธิดาบัดนี้กลับได้เห็นอ้มเป็นสามีเห็นอ้มซึ่งเป็นสัตว์นี่หรือถึงคู่ควรธิดากษัตริย์จึงรับสั่งไม่ให้นางสีดาเข้ามาในวังให้ไปอยู่นอกกำแพงวังมารดาของนางสีดาสงสารลูกจึงเดินทางออกไปหาลูกเพื่อพบหน้าลูกและได้แจ้งให้ทราบถึงพระบัญชาของบิดานางสีดาเมื่อรู้ว่าตนต้องอยู่นอกวังก็นึกเสียใจเพราะพวกพี่ๆได้แต่งกับพวกอำมาตย์ก็ได้อยู่ภายในวังกันทั้งนั้นแต่เมื่อเป็นพระบัญชาของบิดาก็จำต้องยอมทำตามนั้นฝ่ายท้าวสาลีวันหนึ่งคิดอยากกินแกงเห็ดจึงเรียกหกเขยมาเฝ้าแล้วบอกว่าตนอยากกินแกงไก่ตีนเดียวให้หกเขยไปหาไก่ตีนเดียวมาให้พวกหกเขยไม่เข้าใจว่าไก่ตีนเดียวคืออะไร ไก่ตีนเดียวเป็นอย่างไรเมื่อปรึกษาตกลงกันแล้วจึงไปจับไก่จริงๆมาแล้วตัดขาออกข้างหนึ่งส่งให้พ่อครัวทำแกงไก่นำไปถวายท้าวสาลีท้าวสาลีเมื่อได้เสวยแกงไก่จริงๆก็ทราบทันทีว่าพวกหกเขยปัญญาน้อยชายไม่ได้วันต่อมาก็คิดจะลองปัญญาท้าวเห็นอ้มซึ่งเป็นลูกเขยคนเล็กบ้างจึงให้คนไปตามนางสีดามาเข้าเฝ้าแล้วบอกว่าอยากกินแกงไก่ตีนเดียวขอให้เจ้าเห็นอ้มไปหามาให้หน่อยนางสีดาก็ตกใจเพราะไม่ทราบว่าท้าวเห็นอ้มจะไปหาไก่ตีนเดียวมาได้อย่างไรจึงกลับไปเล่าความให้ท้าวเห็นอ้มฟังท้าวเห็นอ้มก็บอกว่าเรื่องเล็กน้อยแค่นี้ไม่ต้องเป็นกังวลจะไปหามาให้ขอให้นางสีดาพาตนออกไปส่งนอกเมืองเท่านี้ก็พอเมื่อนางสีดาพาไปส่งถึงนอกเมืองแล้วท้าวเห็นอ้มก็บอกให้นางสีดารออยู่ตรงนี้ก่อนส่วนตนจะเข้าไปในป่าตามลำพังท้าวเห็นอ้มเข้าไปในป่าพอลับตาคนก็กลับร่างเป็นคนแล้วชักดาบวิเศษออกจากฝักบัดนั้นก็มีผู้คนปรากฏขึ้นมากมายนั่งหมอบอยู่ตรงหน้าท้าวเห็นอ้มท้าวเห็นอ้มจึงสั่งให้คนเหล่านั้นไปเก็บเห็ดปลวกไก่น้อยมาให้พวกคนทั้งหลายเหล่านั้นก็เข้าไปหาเก็บเห็ดใส่ตะกร้ามามากมายเอามากองไว้ที่ชายป่าเมื่อท้าวเห็นอ้มเห็นว่าเพียงพอแก่ความต้องการแล้วก็เก็บดาบวิเศษเข้าฝักคนทั้งหมดนั้นก็หายไปท้าวเห็นอ้มกลับมาบอกนางสีดาว่าได้ไก่ตีนเดียวมาแล้วแต่มากมายขนไม่ไหวให้นางสีดาไปทูลท้าวสาลีขอคนมาช่วยขนตอนแรกท้าวสาลีไม่เชื่อนึกว่าลูกสาวโกหกจึงให้คนไปตรวจดูก่อนคนที่ไปดูกลับมารายงานว่ามีเห็ดมากมายก่ายกองจริงๆท้าวสาลีจึงให้ทหารออกไปขนเห็ดเข้ามาแล้วแจกแบ่งให้คนในเมืองนั้นเอาไปกินพลางนึกชมในใจว่าเจ้าเห็นอมมีปัญญามากกว่าเขยที่เป็นคนทั้งหกคนเสียอีกอยู่มาวันหนึ่งท้าวสาลีใครจะลองปัญญาเขยทั้งหลายอีกจึงเรียกให้เขยทั้งหกมาเข้าเฝ้าแล้วรับสั่งว่าอยากกินของอร่อยอร่อยให้เขยทั้งหกไปหาหนอนห้อยค้างปลายไม้มาให้เขยทั้งหกไม่เข้าใจว่าหนอนห้อยค้างปลายไม้คืออะไรหลังจากปรึกษาหารือตกลงกันแล้วก็พากันไปฟันต้นไม้หาตัวด้วงมาให้พ่อครัวทำอาหารถวายท้าวสาลีท้าวสาลีก็ทราบว่าเขยทั้งหกด้อยปัญญาอีกเช่นเคยไม่เข้าใจถึงนัยยะที่ซ่อนอยู่ในคำพูดจากนั้นจึงให้เรียกนางสีดามาเข้าเฝ้าแล้วสั่งให้ไปบอกเจ้าเห็นอมไปหาหนอนห้อยค้างปลายไม้มาให้ นางสีดาก็กลับไปบอกท้าวเห็นอ้มตามนั้น ท้าวเห็นอ้มก็บอกว่าไม่ต้องเป็นกังวลไปดอก จะไปหามาให้เอง ท้าวเห็นอ้มให้นางสีดาพาตนออกไปส่งที่นอกเมือง แล้วให้นางสีดารออยู่เช่นเดิม ส่วนตนเข้าไปในป่าตามลำพัง พอลับตาคนก็กลับร่างเป็นชายหนุ่มรูปงาม ชักดาบออกจากฝัก บันดาลให้มีคนมากมายปรากฏขึ้นตรงหน้า ท้าวเห็นอ้มก็สั่งให้คนเหล่านั้นไปหารังผึ้งมาให้ คนเหล่านั้นก็ไปหารังผึ้งมา ชั่วครู่เดียวก็ได้น้ำผึ้งมากมายหลายพันไห ท้าวเห็นอ้มก็สั่งให้คนเหล่านั้นแบกไหน้ำผึ้งไปส่ง จนใกล้ถึงเขตที่นางสีดารออยู่ ก็เก็บดาบเข้าฝัก คนทั้งหมดก็หายไป ในวันนั้นเองท้าวเห็นอ้มใครจะลองใจนางสีดา จึงยังไม่กลับร่างเป็นเห็นอ้ม แต่เป็นชายหนุ่มรูปงามอยู่เช่นเดิม ทำทีเดินทางผ่านไปพบนางสีดา และได้พูดจาเกี้ยวพราสีนางสีดาต่างๆนานา นางสีดาก็ไม่สนใจ ซ้ำยังลุกขึ้น ออกเดินทางร้องเรียกหาท้าวเห็นอ้ม เพราะนึกว่าท้าวเห็นอ้มอาจจะหลงทาง ช่วงนั้นเองท้าวเห็นอ้ม พอลับตานางสีดาก็กลับร่างเป็นเห็นอ้ม นางสีดาเดินตามหา และในที่สุดก็ได้พบท้าวเห็นอ้มในร่างเห็นอ้ม นั่งรอตนอยู่ในที่ที่ตนนั่งรออยู่ก่อนนี้ ท้าวเห็นอ้มก็แกล้งถามว่าหมัวไปคุยอยู่กับใครหรือถึงได้มาช้านัก หรือว่าเห็นตนเป็นเห็นอ้มจึงเบื่อหน่ายซะแล้ว นางสีดาก็ตอบว่าไม่ได้ไปคุยกับใครที่ไหนหรอก เห็นท้าวเห็นอ้มเป็นนานนัก ไม่กลับมาสักที นึกเป็นห่วง เกรงว่าจะหลงทางจึงออกตามหา เมื่อท้าวเห็นอ้มเห็นความซื่อสัตย์ของนางสีดาแล้ว ก็บอกนางสีดาว่าตนได้หนอนห้อยค้างปลายไม้ ซึ่งก็คือน้ำผึ้งมากมายหลายพันไห ให้นางสีดาไปแจ้งแก่ท้าวสาลี ให้คนมาขนเอาไป ท้าวสาลีไม่เชื่อ ใช้ให้ทหารไปดู ทหารที่ไปดูกลับมารายงานว่ามีน้ำผึ้งมากมายจริงๆ ท้าวสาลีจึงให้คนออกไปขนไหน้ำผึ้งเข้ามา และได้แจกแบ่งให้เสนาอำมาตย์ข้าราชบริพารทั้งหลายได้กินกันทั่ว อยู่มาวันหนึ่ง มีลมพายุแรงมาก พัดปราสาทราชวังพังทลาย ท้าวสาลีจึงสั่งให้หกเขย ช่วยกันสร้างปราสาทราชวังขึ้นมาใหม่ พวกหกเขยก็ช่วยกันสร้างจนสำเร็จลงด้วยดี แต่แล้วก็เกิดเหตุไม่คาดคิดตามมาอีก คือมีช้างใหญ่ตกมันพลัดหลุดเข้ามาตัวหนึ่ง มันบุกเข้ามาจนถึงท้องพระโรง เอางวงจับเสาเขย่าจนพังทลายลง ท้าวสาลีโมโหหกเขยเป็นอย่างมาก ว่าเอาไม้อะไรมาทำเสา จึงหักพังง่ายขนาดนั้น จากนั้นจึงให้นางสีดาเข้าเฝ้า และรับสั่งให้นางสีดาไปบอกท้าวเห็นอ้มมาสร้างท้องพระโรงให้ใหม่ นางสีดาก็กลับมาบอกท้าวเห็นอ้มด้วยความกังวลใจ ท้าวเห็นอ้มก็ปลอบว่าอย่ากังวลใจไปเลย จะอาสาทำให้อย่างสุดความสามารถ ท้าวเห็นอ้มเข้าไปในป่า พอลับตาคนก็กลับร่างเป็นมนุษย์ ชักดาบออกจากฝัก บันดาลให้มีผู้คนมากมายปรากฏตรงหน้า แล้วสั่งให้คนเหล่านั้นช่วยกันสร้างเมืองขึ้นเมืองหนึ่ง เมื่อสร้างเมืองนั้นเสร็จแล้ว ท้าวเห็นอ้มก็ไปรับนางสีดามาอยู่ในเมืองใหม่นั้น กลับร่างเป็นคนให้นางสีดาเห็น จากนั้นก็ให้นางสีดาไปทูลท้าวสาลีให้ทรงทราบว่าท้องพระโรงสร้างเสร็จเรียบร้อยแล้ว ท้าวสาลีเห็นความสามารถและบุญญาธิการของท้าวเห็นอ้มแล้วก็ขอพบตัว ท้าวเห็นอ้มก็กลับร่างเป็นคนให้ใครๆได้พบเห็นโดยทั่วกัน และท้าวสาลีก็โปรดปรานท้าวเห็นอ้มยิ่งกว่าหกเขยเสียอีก ในเวลาต่อมาก็ได้มอบราชสมบัติทั้งหมดให้ท้าวเห็นอ้ม ท้าวเห็นอ้มได้ปกครองบ้านเมืองให้อยู่เย็นเป็นสุขสืบมา